สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิค ผมไม่ได้ทำคลิปให้น่าจะประมาณสองวันนะ เป็นหวัดเสียงหายเลย <laughs> โอเค แป๊บนึง ประเดิมตัวแรกเลยแล้วกัน ผมมี เอฟ จี หนึ่งห้าสอง บี นะครับผม Made in Japan ใครที่อยากได้ Yamaha Japan สวยๆเอาไว้เล่นก็ตัวนี้ก็ไม่ควรพลาดนะครับผม ตัวนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไป มันก็เป็นธรรมชาติของกีตาร์มือสองนะครับผม โดยรวมแล้วสภาพถือว่าสวยนะครับผม โอเค เดี๋ยวฟังเสียงก่อน เสียงเปลี่ยนเลยนะ <laughs> เจ็บคอมากเลย สองวันไม่ได้ทำคลิปให้เลย ลูกค้าเข้ามาถามกีตาร์วินเทจเยอะมาก เสียงดี ว้าว แจ๋ว <laughs> เปลี่ยนสายให้ใหม่นะ ตัวนี้ใช้เป็นสายเบอร์สิบ ว้าว แจ๋ว โอเค ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม เสียงดีเลย Yamaha ไม่มีผิดหวัง เล่นไปเถอะ เอฟ จี หนึ่งห้าสอง นะครับผม Made in Japan นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลยพร้อมกับราคาอ่ะผมให้ดูสภาพกันก่อนนะครับผมหัวสวยโลโก้ก็สภาพก็อาจจะมี อ่าริ้วรอยตามนี้เลยลูกค้าก็ดูดูด้วยแล้วกันนะครับ <laughs> ผมไม่ค่อยอยากจะคุยมากบางทีผมเจ็บเจ็บคออยู่ด้วยอ่าแล้วก็อาจจะมีพวกริ้วรอยถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆลูกค้าก็คือตัวนี้เอาไปใช้งานเป็นเป็นกีตาร์สภาพเอาไปใช้งานแล้วกันเอาไปเล่นในวงลงวงเล่านะครับผมอาจจะมีถลอกเล็กๆน้อยๆทั่วไปตามอายุการใช้งานของกีตาร์หลายสิบปีส่วนเรื่องคอก็อาจจะมีตรงนี้นะครับผมอ่าคอก็ก็มีบ้างแหละเล็กๆน้อยๆก็ก็ตามที่ผมแจ้งคือกีตาร์สภาพใช้งานนะครับผมอ่าแต่อ่าข้างหลังสวยเลยก็อาจจะมีบ้างนะครับผมนิดๆหน่อยๆทั่วไปนะครับผมก็ประมาณนี้อ่ะลูกค้าดูไปด้วยนะตามตามนี้เลยนะครับผม ข้างๆสวยข้างๆสวยนะครับอ่ะตามก็อาจจะมีนะครับผมเนี่ยเล็กๆน้อยๆทั่วไป โอเคก็ประมาณนี้แหละเนี่ยแบบตรงนี้ด้วย โอเคนะครับส่วนข้างหน้าสวยเลยนะครับผมนี่ ไม้เข้มสวยนะครับข้างหน้าก็จุดหนึ่ง คือจริงๆกีตาร์ถ้ามีอะไรตรงไหนผมผมจะแจ้งเท่าที่ผมเห็นนะครับผมเราเราจะไม่มีปิดกันนะเวลาขายของเราจะเปิดหมดเลยอ่าสายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์สิบนะครับผม touching ต่ำเล่นง่าย touching กำลังพอดีเลยอ่าสวยอ้าวผมลืมบอกไปลูกบิด สวยมากลูกบิดอ่าเดิมๆ Yamaha Japan คอเล็กเล่นง่าย อ่าอ่าตรงนี้อ่าตรงข้างหน้ามันจะมีรอยสลัก เจ้าของเก่าเขาน่าจะสลักมา อะไรวะหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดเก้าอ่าจุดห้าน่าจะเป็นปีของกีตาร์นะครับผมโอเคตัวนี้ผมเอาแค่ สามพันหกร้อยห้าสิบ คุ้มมากงานญี่ปุ่น Japan โอ เอ็ม จริงๆรุ่นนี้ราคาโดดไปเกือบ ห้าพัน แล้วผมเอาแค่ สามพันหกร้อยห้าสิบ พอนะครับผม สวยเสียงดีด้วย สภาพดีนะสภาพไม่ได้น่าเกลียดมาก อ่า สามพันหกร้อยห้าสิบ ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเหมือนเดิมเก็บปลายทางอยู่ที่สองร้อยห้าสิบกรณีที่เก็บปลายทางมัดจำห้าร้อยส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้านได้เลยนะครับผมตามรายละเอียดที่ผมลงไว้ให้นะครับผมอันนี้ให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมมัดจำเท่านั้นไม่มีการล็อกสินค้าไว้ให้ลูกค้าปากเปล่านะอันนี้ต้องขอโทษจริงๆเก็บปลายทางจ่ายทีเดียวอันนี้ไม่ไม่ขอรับเลยนะครับผมเพราะว่าสินค้าตีกลับมาเสียหายนะครับผมไม่คุ้มกับทางร้านนะครับโอเคถ้าเจอใน YouTube ลูกค้าก็ แอดไลน์เข้ามาได้เลยรายละเอียดตามที่ผมลงไว้ให้ถ้าเจอในเพจในกลุ่มใน Facebook ที่ผมลงไว้ให้ลูกค้าทักแชทส่วนตัวได้เลยไม่ต้องคอมเมนต์นะ สามพันหกร้อยห้าสิบ คุ้มมากผมบอกให้เกินคุ้มเลย Yamaha Japan อ่าได้ราคานี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับผมอันนี้ประเดิมให้ตัวแรกเลยนะอ่าสภาพก็สวยตามรายละเอียดที่ผมแจ้งไปให้เมื่อกี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับฝากด้วยครับผม Japan สวยๆ โอ เอ็ม เสียงดีมาก เอาไว้เล่นในวงเล่า ขอบคุณครับ